สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คนวุ่นวายอยากจะเข้ามาทำลายความสุขของเรา นะ แล้วเขาจะอยู่นานไหม <laughs> เมื่อไหร่ชีวิตของเราจะมีความสุขสักที สมบัติพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณและเขาเหล่านั้น เป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีหลายธาตุไหลนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ยิ่งเราโฟกัส หรือว่าเราคิดถึงคนเหล่านี้ ความวุ่นวายเหล่านี้นะคะ มันก็ยิ่งเกิดขึ้นกับเรานะคะ ขอให้เหมือนกับว่าใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆนะคะ ไปโฟกัสต้นไม้ดอกไม้นะคะ ทะเลนะคะ น้ำตกอะไรงี้ดีกว่านะ ผ่อนคลายนะคะ ตรวจสอบนะ กลุ่มลัคนาราศีนะคะ กลุ่มของคนที่ชอบเข้ามาวุ่นวาย ทำลายความสุขของคุณนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ วิโก้ราศีกันธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุล เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส มูนราศีมีนราศีกรกฎ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมินายราศีมิถุนนะคะธาตุลม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี หก สิบสาม ยี่สิบหก สอง สิบห้า สิบหก แปด สิบสี่ สิบแปด สาม ห้า ยี่สิบห้า นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อักษรย่อนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณและคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณ มี Z มี Q มี P มี J มี H X K M V G I D Dog นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณ ทำไมถึง เจอแต่ความวุ่นวายนะคะ เกิดอะไรขึ้น พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทำไมถึงเจอแต่ความวุ่นวายเนาะ บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ตัวเองนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเหมือนกับ เราทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วก็เราคิดถึงแต่เรื่องราว นะ ปัญหาต่างๆนะคะ เราอาจจะไม่ปล่อยวางก็ได้นะคะ ชีวิตคนเรานะ เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับสังคมเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็ร้อยพ่อพันแม่ร้อยแปดพันประการ <laughs> ก็มีนะบุคคลนะที่ลักษณะนิสัยนะความชอบความเกลียดนะแตกต่างกันเนาะบางคนท่านก็เหมือนกับว่าเออ อาจจะเจอกับบุคคลที่เขาแบบ toxic อะไรอย่างนี้ก็ได้ มาสร้างความวุ่นวายให้กับตัวเรานะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรค่ะ เห็นไหมนะคะ ความหมกมุ่นเนี่ยนะความคิดของเรานะมันดึงดูด พลังงานของคนบางคนนะคะกลุ่ม คนบางคนที่อาจจะเหมือนกับว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสเขานะแต่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันสนใจแต่เรื่องของเขาเรื่องของความวุ่นวายเรื่องของความความสับสนนะความเอาชนะกันความที่แบบอาจจะเกิดจาก เอ่อนะความไม่ยุติธรรมนะจากสิ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้รับความถูกต้องความยุติธรรมอย่างนี้ก็ทำให้เราดึงดูดนะสนใจบุคคลเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะฉะนั้น สิ่งที่จะทำได้ก็คือเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยคือ ต้องรู้จักปล่อยวางนะรู้จักรอรู้จัก ให้อภัยแล้วก็รู้จักให้โอกาสนะคะบุคคลเหล่านั้นนะบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะแย่กว่าเราก็ได้ นะการที่เขา ได้รับอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ย เหมือนส่งพลังงานอะไรบางอย่างมาให้เราอะนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่ไปรับรู้ รับทราบนะความทุกข์ใจความไม่สบายใจของคนเหล่านั้นมานะคะจริงๆแล้วคือมันเหมือนกับว่าจิตใจของเราเนี่ยแหละ อาจจะหมกมุ่นอาจจะครุ่นคิดอยู่กับความวิตกกังวลนะคะความอยากมีอยากเป็นอยากได้ นะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว นะคะก็เลยทำให้ พลังงานของเราดึงดูด นะพลังงานเนกาทีฟของเขานะความ toxic ของเขาเข้ามาในตัวเราด้วยนะคะฉะนั้น ถ้าเหมือนกับว่าเรารู้จักปล่อยวางรู้จักรอรู้จักให้โอกาสรู้จักให้อภัย นะคนเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออโอกาสดีๆเขาอาจจะไม่เคยมีก็ได้เขาอาจจะไม่เคยได้รับก็ได้ นะคะเมื่อเรายอมให้เขาไปก่อนนะคะให้โอกาสเขาไปก่อนนะมันอาจจะเป็นผลดีกับเราต่อไปในภายภาคหน้าก็ได้นะคะฉะนั้นตัวเราเนี่ยให้รอให้รอความสำเร็จนะให้รอโอกาสที่จะมาถึงตัวเราอาจจะเป็นโอกาสที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือว่าความสำเร็จที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้อย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าใช้ความรู้สึกนะความอยากเป็นอยากมีอยากได้กิเลสนะความต้องการของเรา นะคะไปสร้างความบาดหมางให้กับคนอื่นนะคะเหมือนกับว่าอ่ะ อย่างเช่นกรณี คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าเรามีดีมีโอกาสนะคะได้ดีกว่าเขาเก่งกว่าเขามีความสำเร็จมากกว่าเขา แต่นะคะนั่นคือลักษณะภายนอกที่เขามองมาที่เรา นะคะมันเหมือนกับว่าอ่ะอยู่ที่จิตใจของเขานั่นแหละยิ่งความขาดแคลนนะยิ่งทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่ได้รับโอกาสดีๆนะเหมือนกับที่มีคนมาอิจฉาเราเนี่ยแหละ เวลาที่เราเหมือนได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จก็จะมีคนมาอิจฉาเราแต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังนะกว่าที่เราจะสำเร็จได้กว่าที่เราจะเก่งได้กว่าที่เราจะรู้เนี่ยเราต้องลงทุนเราต้องเสียเวลานะแค่ไหนนะแต่ว่าคือเราไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกนะปล่อยให้เขาคิดเองรู้สึกเอง ปล่อยให้นะคะการรอคอยบททดสอบอะไรบางอย่างเนี่ยมันมันสอนให้เขารับรู้นะอะไรบางอย่างเองนะความสำเร็จของแต่ละคน มันมีมากน้อยแตกต่างกันนะคะมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนในการมุมานะนะมีความพยายามมีการรอคอยนะคะไม่ใช่เหมือนกับว่า อยากได้ปุ๊บนะสั่งปั๊บ นะมันเหมือนกับว่าคือมันเหมือนมันอาจจะมีโอกาสของมันมันมีช่วงเวลาของมัน นะมันมีเอ่อเรียกว่าวาสนาของมันนะคะหรือว่า ตัวเราเนี่ยมันรู้ดีว่าเราพร้อมที่จะ รับโอกาสตรงนั้นเมื่อไหร่ฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเหมือนกับ หลบนะคะหรือว่าให้โอกาสคนเหล่านั้นไปก่อนนะคะให้คนเหล่านั้นได้รับความสำเร็จก่อนนะคะให้เขาดีใจไปก่อน นะมันเหมือนกับว่าเรียกว่ากระต่ายกับเต่านะคะปล่อยให้กระต่ายเนี่ยเหลิงไปก่อนนะคะได้รับโอกาสตรงนั้นไปก่อนแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ คือเขาไม่รู้หรอกว่า ถ้าหากเขาหมดแรงเมื่อไหร่เขาเหนื่อยเมื่อไหร่ เขาอาจจะหยุดนะคะแล้วจะเป็นช่วงเวลาของเรา นะที่จะได้กอบโกยผลประโยชน์นะคะเราก็คือเต่านั่นแหละช้าๆนะคะแต่ว่าชัวร์กว่าแน่นอนกว่าสำเร็จกว่านะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเหมือนกับต้องหลบนะ หลบปัญหาของความวุ่นวายนะไป manifest ตัวเองไปเหมือนกับถ่ายทอดนะพลังงานลบออกจากตัวเองก่อนนะคะ เออรอไปก่อนนะคะแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเองนะคะการหยุดการรอหรือว่าการให้ โอกาสคนอื่นนะคะไม่ใช่ว่าเราจะยอมแพ้เขาแต่การที่เราเก็บพลังงานดีๆในตัวเรานะสะสมไว้ก่อนเพื่อที่จะนะเปิด รอโอกาสเปิดหรือว่าปลดปล่อยความสุขที่แท้จริงนะที่กำลังจะเข้ามาหาเรา นะคะหน้าไพ่บอกประมาณนี้ ช้าๆได้พาเล่มงาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ คนที่เข้ามายุ่งวุ่นวายนะทำลายความสุขของคุณเนี่ย เขาเป็นใคร เขาต้องการสิ่งใดนะคะ ทำไมเขามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณ เมื่อไหร่เขาจะไปจากชีวิตของคุณสักทีเนาะ พลังงานของบุคคลเหล่านี้นะคะ มันเกิดมาจากอะไร เราไปทำอะไรให้เขา ทำไมชอบมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเราจังเลยนะคะ ความวุ่นวายเกิดมาจากอะไรนะคะ ความวุ่นวาย คนที่อยากจะ เขาอยากจะเหมือนเราไงนะคะ เอ่อ การที่เขาพยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เหมือนที่ผ่านมาเราอาจจะเคยสำเร็จแล้ว เราเคยมีแล้ว นะ เราเคยได้แล้วนะคะ นี้ เขาเห็นเราสำเร็จนะ เขาเห็นเราพยายาม เขาเห็นเหมือนกับว่ามีโอกาสที่ดีกว่าเขาอีกนะคะ เขาก็เลยพยายามที่จะทำแต้ม ทำโอกาสของเขาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา แต่ถามว่า เขาเหนื่อยไหม เขาต้องเหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่เขา นะ อยากได้อยากเป็นอยากดีอยากดังอยากเด่น เขารู้สึกว่ามันมันก็เหนื่อยอะนะ ในความรู้สึก ที่เขาได้มาตรงเนี้ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันมันไม่มีจุดหมายปลายทางเลยนะ แม้เขาจะได้สิ่งสิ่งนั้นมา แต่รู้สึกว่าเขายังรู้สึกไม่พอ นะคะ มันเกิดมาจากความละโมบโลภมากของเขา ความอยากเป็นอยากดีอยากอยากได้ของเขาเนี่ยแหละ สุดท้ายแล้ว พอเหมือนกับว่าเขาดิ้นรนไขว่คว้ามากๆอะนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับให้ได้สิ่งที่เขาต้องการมา สุดท้ายแล้ว เขาจะเหนื่อยไปเอง เขาจะท้อไปเองนะคะ ความละโมบโลภมากกิเลสตัณหาราคะ ความต้องการในตัวเขาเนี่ยแหละนะคะ เหมือน นะ วาสนาเขามีได้แค่นี้อ่ะนะคะ วาสนาเขาทำได้แค่ สามร้อยบาทนะคะ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือหกร้อยบาท อย่างเงี้ย แต่พอเขาไม่ได้หกร้อยบาท เขาเกิดอะไรขึ้น เกิดความเสียใจ เกิดความทุกข์ใจ เป้าหมายที่เขาตั้งไว้มันไม่ได้ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าถ้าหากเขาสะสมทีละสามร้อยบาท สามร้อยบาทไปเรื่อยๆ เขาอาจจะได้ถึงหกร้อยบาทในอนาคตข้างหน้า เมื่อความรู้ความสามารถเขาถึง นะคะ ประมาณนี้คือมันก็ต้องดูด้วยว่าความรู้ความสามารถ ความพึงพอใจ นะคะ ถ้าแบบว่าเป็นงานบริการเนี่ย ถ้าแบบว่าในมาตรฐานเดิมของเขา ความรู้ของเขามีแค่เนี้ย แต่เขายังทำมาตรฐานเดิมนะคะมาตรฐานของสามร้อยบาท นะคะต่อไปต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จักการพัฒนาตัวเอง นะคะไม่รู้จักเอาอกเอาใจหรือว่าไม่รู้จักเหมือนกับไขว่คว้าหาความรู้มาเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนมุกใหม่เหมือนตลกอะนะคะตลกเขายังเหมือนกับว่าเขาเล่นตลก มุกเดิมเขาใช้ไม่ได้ตลอดหรอก ฉะนั้นเขาต้องรู้จักเปลี่ยนมุกใหม่ แต่คนคนนี้คนที่เขาอยากเป็นอยากดีอยากดังอยากได้เหมือนคุณเนี่ย นะอยากอยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณเขาไม่มีมุกใหม่ไง ความรู้ความสามารถเขามีได้แค่สามร้อยบาท นะคะเขาก็ใช้มุกเก่าเล่นมุกไปตลอด สุดท้ายแล้วเขาก็ตายเพราะว่ามุกของเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาใช้แต่มุกเดิม นะคะก็เหมือนกับว่าการทำคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปต่างๆถ้ามัวแต่ใช้ข้อความเดิมมุกเดิม นะคะเหมือนกับว่า ปัญหาชีวิตของคนเรามีแปดพันประการเลยนะมีทั้งความรักมีทั้งปัญหาการเงินการงาน นะคะแต่พอเหมือนเล่นมุกความรักตลอดตลอดเนี่ยนะคะ อ่าเรียกว่า กลุ่มของลูก นะคะจะเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มความรัก แต่เขาไม่รู้จักใช้มุกในเรื่องของการงาน มุกของในเรื่องของคอนเทนต์การเงินอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มของความรักก็อาจจะเหมือนกับ drop ไป นะคะแต่กลุ่มของคนที่ทำงาน อาจจะมีมากกว่าก็ได้ฉะนั้นคนที่จะมาดูคลิป นะคะฟังคลิปหรือว่าดูคอนเทนต์ของ ตัวของคนที่
ได้หลายคอนเทนต์
นะก็อาจจะมีรายได้มากกว่าคนที่ทำมุกความรักอย่างเดียว นะคะก็เหมือนกับคนคนนี้นี่แหละที่เหมือนกับว่าเขาไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง เขาไม่รู้จักเรียนรู้ ว่า เอ่อลูกค้ากลุ่มกลุ่มของลูกค้าเนี่ยมีหลายรูปแบบฉะนั้นนะเดี๋ยวเขาก็เหนื่อยไปเองอะ ที่เขาไม่รู้จักพัฒนาฝีมือของตัวเขาเองนะคนที่เขาอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากเป็นอยากได้เหมือนคุณเนี่ย นะเขาไม่สามารถจะประสบความสำเร็จเท่าคุณเพราะว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ มีลูกค้าหลายกลุ่ม นะคะคุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าเรียกว่า แม้กลุ่มลูกค้าที่คุณอยากได้เขาจะแย่งเขาจะแย่งลูกค้าของคุณไป นะคะแย่งกลุ่ม กลุ่มลูกค้าประจำของคุณไปคุณสามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ได้ นะคะเออ ถ้าแบบว่าเขาแย่งกลุ่มลูกค้า ผู้หญิง นะที่เป็นกลุ่มเหมือนกับ อาจจะ บางกลุ่มอ่ะผู้หญิงผู้หญิงบางกลุ่มอาจจะไม่ได้ชอบนะคะคนอย่างเขาก็ได้นะไม่ได้ชอบมุกเก่าๆไม่ได้ชอบมุกเดิมๆนะคะหรือว่าผู้หญิงบางกลุ่มเขาอาจจะชอบผู้ชาย นะที่แบบเหมือนรูปร่างหน้าตาหล่อนะคะแต่เหมือนกับว่าขี้เก๊ก อย่างเงี้ยนะคะการบริการก็เหมือนกับงั้นๆแต่ถ้าแบบเราเป็นผู้หญิงนะเราสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยนะคะ The High Priestess คือเป็นคนที่รู้งาน นะรู้จักลูกค้าหลายกลุ่ม รู้จักความต้องการของคนหลายคน นะคะคือคนเราไม่ได้ต้องการที่อยากจะมีความรักอย่างเดียวอยากจะมีเงินอยากจะมีงาน นะคะเอออยากจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตเนี่ย เราสามารถที่จะเรียกว่าปรับเปลี่ยน adapt นะคะ adapt ความรู้ของเรา ที่เรารู้จักว่ากลุ่ม กลุ่มลูกค้าเหล่านี้ต้องการอะไรนะแล้วเราจะใช้ ความรู้ความสามารถของเรา มุกของเรา นะคะไปบริการเขาได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคุณก็ปล่อยไปเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจลูกค้ากลุ่มเดิมนะคุณไปมองหากลุ่มใหม่ นะคะกลุ่มที่เขาต้องการเอ่อตัวคุณจริงๆอ่ะคือเหมือนกับว่า เราอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆนะคะแต่ว่า ถ้าคุณรู้จัก มองหากลุ่มลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ คุณไม่มีทางที่แบบ จะยอมแพ้เขาได้นะคะงานของคุณจะมาก <coughs> งานของคุณอ่ะ จะมากกว่าเขาอีกนะคะ <coughs> งานของคุณเนี่ยจะจะได้มากกว่าเขาอีกนะคะมีกลุ่มลูกค้ามากกว่าเขาอีกเนาะ <coughs> ก็ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มากกว่า คุณอาจจะมีโอกาสได้มากกว่าคนเหล่านี้นะคนที่แย่งกลุ่มลูกค้าคุณไปก็ได้ นะคะคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาต้องการ ที่จะทำให้คุณ เหมือนยอมแพ้เขาแต่จริงๆแล้ว เขาอะกลัวว่าคุณจะได้ดีกว่าเขา เพราะว่าคุณมีโอกาส มากกว่าเขาเขามองเห็นโอกาสของคุณ นะคะฉะนั้นในความยุ่งวุ่นวายตรงเนี้ย ขอให้คุณมองว่าเขาคือโอกาสหนึ่งที่มันเหมือนกับว่า ถ้าหากเริ่มมีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณ มันเหมือนกับว่า ตรงนั้นเวลานั้นไม่ใช่ที่ของคุณ ขอให้คุณเปลี่ยน ขอให้คุณมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องย่ำอยู่กับที่ หรือว่า เรา ไม่สามารถที่จะรวยนะจากการทำงานเป็นลูกจ้างได้ หรือว่า คือเราแข่งกับเขาไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าที่ตรงนั้นนะคะ อาจจะเหมือนกับเป็นลูกค้าเดิมๆ ลูกค้าเก่าๆ รายได้เดิมๆ หรือว่าอาจจะเพิ่มเติมมาเพียงแค่นิดหน่อย แต่เชื่อว่าการที่คุณได้เจอความวุ่นวายจากคนเหล่านั้น สังคมเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ขอให้คุณเข้าใจตัวคุณเองเลยว่า ถ้าหากเริ่มมีใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะ อยากจะให้คุณไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ ที่ใหม่อาจจะดีกว่าที่เดิมนะ สิ่งใหม่อาจจะดีกว่าสิ่งเดิม กลุ่มใหม่อาจจะดีกว่ากลุ่มเดิมนะคะ งานใหม่อาจจะโชคดีกว่าเดิมนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้ามีเหตุปัจจัยที่จะมาบีบบังคับให้คุณรู้สึกแย่นะ รู้สึกว่า เอ้ย นะ อะไรวะ อะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละคือเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนชีวิตแล้วนะคะ อะไรที่รู้สึกแย่ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้ายังทนอยู่นั้นก็คือแบบเราก็ต้องยอมรับนะคะ รายได้ตรงนั้นต่อไปอ่ะนะคะ ถ้าเราเหมือนกับว่าไม่รู้จักมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม ไพ่ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงออกมานะคะ ความสุขรอคุณอยู่ ฉะนั้นถ้าแบบคุณยังเฉยเมยยังนิ่งเฉยอยู่กับ เอ่อ เหตุการณ์เรื่องราวนะคะ อย่าเหมือนกับว่าคือเรารู้ทั้งรู้ว่าคนเหล่านี้จ้องที่จะทำลายเรา จ้องที่จะวุ่นวายกับชีวิตของเราเหมือนเจ้ากรรมนายเวรน่ะนะคะ อ่า เจ้ากรรมนายเวร การที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ การที่มีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเรา เขาคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้เราเปลี่ยนแปลง อยากจะให้เรา manifest ตัวเองให้เริ่มต้นใหม่เห็นไหม ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ อืม อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ มันลำบากใจ เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ การที่เราจะต้องเจอสิ่งเนี้ยนะคะ มันคือบททดสอบ มันคือการที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เจออะไรที่ดีกว่า สำเร็จกว่านะคะมีการเดินทางนะคะ มีการเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับการเอาใจใส่นะคะ นั่นแหละคือเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณต้องไปเจอสิ่งที่ดีกว่า สำเร็จกว่า บุคคลสังคมรอบข้างนะคะ เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอยู่กับเหตุการณ์เหล่านี้สถานที่นี้ที่เดิมๆนะคะหน้าไพ่ออกมาว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าหมดหนทางนะคะ เส้นทางเนี่ยมีหลายเส้นทางนะ มีทั้งเส้นทางลัดนะคะแล้วก็เส้นทางที่คุณเหมือนกับจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เส้นทางที่มันเหมือนกับว่าถ้ามันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะมันไม่สามารถที่จะหล่อหลอมความสามารถของคุณได้นะคะ คือคนเรามันต้องเจออุปสรรคอะนะเพื่อที่จะหล่อหลอมความรู้ความสามารถของเรานะให้เก่งให้เท่าเทียมกับคนอื่นหรือว่าให้มากกว่าคนอื่นถ้าเรามีมากกว่านะคะเราก็จะสำเร็จมากกว่าเขาหรือว่ามีมากกว่าเขาเราจะสบายมากกว่าเขานะคะการปูเส้นทางของคุณเนี่ยไพ่ The Tower ออกมานะเส้นทางเก่านะคะเหตุการณ์เก่าๆบริษัทเก่าๆสถานที่เก่าๆนะมันอาจมันมันเหมือนกับว่ามันอาจจะให้ผลตอบแทนของคุณเล็กน้อยเท่านั้นแต่เส้นทางใหม่ที่คุณจะต้องเจอเนี่ยมันจะสร้างความสำเร็จให้คุณสร้างความมั่นคงให้กับคุณมากกว่านะหนึ่งเหรียญกับหกเหรียญคุณจะเอาอะไรนะคะฉะนั้นคุณควรที่จะเลือกเส้นทางที่ดีกว่าเดิมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการลงทุนนะคะการที่เราต้องรู้จักลงทุนกับชีวิตของเรานะคะใครที่ลงทุนก่อนนะก็จะสำเร็จก่อนนะคะยิ่งเราลงทุนช้ายิ่งเปลี่ยนแปลงช้าแล้วก็สำเร็จช้าฉะนั้นความสุขของคุณรอคุณอยู่นะสิ่งที่ดีที่สุดรอคุณอยู่นะคะขอให้คุณเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยเนาะการที่เราจะเจอความวุ่นวายเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากนะคะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะอยากจะให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง manifest ตัวเองนะคะเชื่อว่าคุณทำได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมั่นใจว่าคุณทำได้เลยนะคะถ้าหากคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าการทำดีของคุณนะคะไม่สามารถที่จะเอาชนะจิตใจนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างได้นะคะยิ่งเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะฉะนั้นจงรู้จักให้อภัยรู้จักปล่อยวางอย่ายึดติดกับการสูญเสียนะอย่ายึดติดความผิดพลาดอะไรบางอย่างในอดีตนะคะขอให้คุณเหมือนกับรู้จักให้อภัยตัวเองรู้จักให้อภัยบุคคลรอบข้างรู้จักนะคะให้โอกาสคนอื่นนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าเขาเราเป็นผู้ที่สามารถที่จะหาสิ่งใหม่ได้ดีกว่าเขานะคะอืมเนี่ยมันเหมือนว่าอนาคตข้างหน้าอยู่ที่การก้าวเดินต่อไปของคุณนะคะการขยับขยายความสำเร็จให้กับตัวคุณเองนะคะหน้าไพ่ออกมาความวุ่นวายมันเกิดมาจาก การที่จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเปลี่ยนแปลง นะคะ สิ่งไหนไม่ใช่ มันก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร คนวุ่นวายเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไง คนที่ชอบวุ่นวายกับคุณ อือหือ เขาไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า เขาถึงทางตันแล้วอ่ะ คือเขาอยากได้แค่นี้ เขา ได้อะไรมาในรูปแบบของการที่เอาเปรียบคนอื่น นะคะ แล้วความสำเร็จของเขามันเหมือนกับว่าเขาพอใจแล้ว เขาไม่ไปต่อแล้ว นะคะ ฉะนั้นคุณก็จงให้โอกาสเขา ให้เขาได้รับสิ่งตรงนี้นะอย่างง่ายดาย แต่เราสามารถที่จะเหมือนกับ หนีความวุ่นวายได้ นะคะ เออ จบความวุ่นวายได้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ สิบเหรียญรอคุณอยู่นะ คุณอย่าอยู่เอาแค่หนึ่งเหรียญนะ หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเหนื่อยมากกับการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น คุณจงไปเอาสิบเหรียญที่สงบสุข แล้วก็ร่มเย็นของคุณ นะคะ สิบเหรียญรอคุณอยู่ ความสุขรอคุณอยู่นะ ไปปรับเปลี่ยน ปรับถ่ายพลังงานของคุณซะ นะคะ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จตรงนั้น เนาะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ